กลัวติดคุกในคดีขับรถชนคนเสียชีวิตศาลท่านนะก็จะมองว่าคนขับรถไม่มีเจตนาที่จะฆ่าศาลท่านก็จะเน้นการชดเชยค่าเสียหายให้ทายาทไม่ได้เน้นเอาคนเข้าคุกฟังคุณทนายแนะนำนะคะจะได้รู้วิธีปฏิบัติค่ะ 1. เมื่อเกิดเหตุชนคนเสียชีวิตไม่ต้องหนีนะคะโทรแจ้งตำรวจรอที่เกิดเหตุโทรแจ้งบริษัทประกันนะตำรวจจะเชิญตัวไปโรงพักก็แจ้งตำรวจไปนะคะว่ารถมีประกันค่าเสียหายต่างๆใช้ประกันรับผิดชอบทั้งหมดตำรวจนะจะแจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายให้รับสารภาพเลยค่ะถ้าบริษัทประกันให้ปฏิเสธก็อย่าเชื่อนะเพราะจะเป็นผลร้ายต่อคดีเพราะยังไงนะก็สู้คดีไม่ได้มีแต่จะหนักขึ้นตำรวจก็จะปล่อยตัวกลับเนื่องจากไม่ได้หลบหนี 2. ตำรวจก็จะนัดมาเจรจากับทายาทเรื่องค่าเสียหายทางแพ่งก่อนส่วนคดีอาญาก็ทำไปพร้อมกันก่อนนัดเจรจาคนชนก็จะต้องไปงานศพนำพวงหลีดสิ่งของหรือเงินทองไปช่วยงานเพื่อให้ทายาทเห็นใจแล้วก็ถ่ายรูปไว้ด้วยเพราะจะเป็นประโยชน์ในตอนขึ้นศาล 3. บอกทายาทผู้ตายว่ารถเรามีประกันเราจะช่วยเรียกค่าเสียหายแบบให้ทายาทเห็นว่าเราเนี่ยอยู่ข้างเขาให้เบิกค่าชดเชยจากพรบได้เลยถ้าคนขับรับสารภาพรับ 500,000 บาทรีบให้ทายาททำเรื่องเรียกค่าเสียหายจากพรบก่อน 4. ค่าเสียหายจากประกันภาคสมัครใจอันนี้นะจะต้องไปเจรจากันที่โรงพักถ้าตกลงกันได้ประกันภาคสมัครใจจ่าย 500,000 บาทตำรวจนะก็จะทำบันทึกข้อตกลงทางแพ่งว่าทายาทได้ตกลงรับเงินค่าชดเชยจากฝ่ายคนชนเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาทเป็นที่พอใจแล้วคนที่ชนก็ต้องเก็บหลักฐานฉบับนี้ไว้เพราะต้องเอาไปยื่นต่อศาลคดีแพ่งจบก็เหลือคดีอาญา 5. ตำรวจจะทำสำนวนสั่งฟ้องส่งอัยการวันส่งฟ้องก็แจ้งประกันด้วยอาจจะต้องทำเรื่องประกันตัวคดีแบบนี้อาจจะไม่ต้องประกันตัวก็ได้นะขึ้นอยู่กับศาลท่าน 6. วันฟ้องนะคะอัยการจะนัดให้มาศาลพอเข้าห้องพิจารณาศาลก็จะถามชื่อนามสกุลอ่านข้อหาให้ฟังก็จะถามว่าจะรับหรือปฏิเสธก็ให้ตอบว่ารับสารภาพศาลก็จะถามต่อว่าจำเลยคือคนชนเนี่ยมีฐานะเป็นจำเลยแล้วเพราะถูกฟ้องมีทนายหรือยังก็ตอบว่ายังขอให้ศาลตั้งให้เป็นทนายฟรีคดีรับสารภาพไม่จำเป็นต้องจ้างทนายและศาลจะนัดให้พิจารณาคดีต่อไป 7. ก่อนวันนัดทนายจะติดต่อเพื่อขอข้อมูลคดีก็เตรียมเอกสารรูปถ่ายหนังสือที่จ่ายเงินช่วยเหลือทายาทให้ทนายช่วยยื่นให้ศาล 8. วันพิจารณาคดี ศาลก็จะนัดคู่ความศาลจะถามทายาทผู้ตายว่าจำเลยได้ช่วยเหลืออะไรบ้างทนายก็จะตอบพอถึงฝ่ายจำเลยทนายก็จะยื่นเอกสารการชำระเงินภาพถ่ายตอนไปงานศพให้ศาลก็จะไม่มีอะไรมากศาลก็จะนัดฟังคำพิพากษาคดีแบบนี้นะคะศาลก็จะรอลงอาญาแต่อาจจะมีโทษปรับถ้าไม่มีการช่วยเหลืออะไรเลยติดคุกแน่นอนปกตินะคะก็จะจำคุก3ปีรับสารภาพก็จะเหลือ1ปี6เดือนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเวลาซื้อประกันเนี่ยนอกจากซื้อเบี้ยถูกๆดูบริษัทดีๆดูคนขายบ้างไหมคะว่าคนขายมีความเชี่ยวชาญจะสามารถช่วยเหลือคุณได้ตอนมีปัญหาไหมโดยเฉพาะตอนเคลมหลายคนนะมีปัญหานะไม่ปรึกษานายหน้าตัวเองนะโทรปรึกษาพี่จิ๋มอ้าว แต่เราก็ให้คำปรึกษาไปช่วยๆกันค่ะพี่จิ๋มนะยินดีให้บริการค่ะ